สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าว 6 แถวจานคู่แบบบูทนะคะ ตัวนี้คือจานแบบบูทค่ะ ดูนะคะขากกตัวนี้จานแบบบูทไม่ใช่ลูกปืนนะคือแบบบูทนะคะ คานนะคะ คานเป็นคานสองชั้นนะคะ คานเป็นคานสองชั้นนะคะ ความกว้างของคานก็คือ1 เมตร 30นะคะ ตัวนี้เราแถมสลักให้ด้วยนะคะ ตัวนี้คือสลัก แถมข้างล่างข้างบนแถมให้3ตัวนะคะ ตัวนี้ถังใส่ข้าวได้20กิโล2ถังก็40กิโลนะคะ ตัวนี้ ส่งทางไปรษณีย์นะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ ง่ายๆนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ กำลังจะซักลอกเพื่อเอาขึ้นรถนะคะ ตัวนี้คือกงจักร คือกงจักรนะคะ ของตรงปกนะคะ ตัวนี้ที่ปล่อยข้าวมีที่ปล่อยข้าวให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ที่ปล่อยข้าว ที่ปล่อยข้าวของตรงปกนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางกำลังถอยรถมานะคะ เพื่อ นำขึ้นรถไปส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ง่ายๆไม่ได้ยากนะคะ สนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร 094-469-9224 นะคะ มีของสต็อกไว้มากมายเต็มโกดังนะคะ ของเต็มโกดังเลยนะคะ สนใจทักมานะคะ ทักมาส่งให้ทางไปรษณีย์หรือมารับเองก็ได้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ของตรงปกแน่นอนค่ะ นะคะ ใส่ข้าวได้20 กิโล ในถังจะเป็นจานเป็นดำเป็นกอกอนะคะ จานดำเป็นกอ เราก็จะแถมจานตัวนี้นะคะ แถมจานนะคะ ตัวนี้คือจานแบบโรยนะคะ แถมจานแบบโรยให้ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบดำเป็นกอกอก็อยู่ในถัง ถ้าจะเปลี่ยนเป็นแบบโรยก็ถอดตัวดำเป็นกอกอออกแล้วก็แบบโรยเข้าไปนะคะ ตัวนี้ สนใจทักมาเลยนะคะ มีของเต็มโกดังเลยค่ะ นะคะ ตัวนี้กำลังจะส่งไปที่ไปรษณีย์นะคะ รถรอรับอยู่อำเภอ ทุ่งฝนนะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ สวัสดีค่ะ